สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ พี เอ็ม AppleMan วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Battle of talingchan อีกแล้ว และในวันนี้เราจะเปิดเป็น Battle of talingchan X Odenya ซื้อมาแค่แปดกล่องเท่านั้น เรามาเปิดกันว่าจะได้ชายจากอนาคตเจ้ากล้าดียังไง ความเจริญ จะได้หรือเปล่า แล้วก็มีการลุ้นการ์ดประมาณ สองสามพันน่ะ ก็เป็นการ F เอฟ อาร์ นะ เป็นพระอิศวรกับนนทกนิ้วเพชรนะ มันจะมีปั๊มเป็นสีเงิน เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่า และถ้าได้แล้ว ผมจะเอาไปเล่นยังไง เล่นกับใคร ใครมีที่เล่นบอกผมหน่อย แล้วก็ผมอยากลองเล่นมากนะ ใครสอนผมเล่นได้ก็ทักมาได้นะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดที่เราได้นะ ก็จะมีกี่ซองหลายซองอยู่นะ ผมเปิดไปแล้วซองหนึ่ง มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มกันเลยนะว่ามันจะมีอะไรบ้างมาโคตรลุ้น มาครับซองแรก เอาฟัวสองใบนะก็มีหนุมานกับชาวบ้านไข่น้ำ ดูทรงแล้วซองแรกก็มันเห็นทิศทางของเรานะว่าจะได้อะไร ซองที่สอง ชาร์ปแม่กบ กัญญาแม่บุญรือ รือ ลือรอลิงไม่มีรอเรือ ไปกันต่อครับขอการ์ดเวทหน่อยเหอะ สีฟ้าฟ้ามาหน่อยจ่าแดงเดือด สีฟ้ามาแล้ว เป็นใคร หมอมาแล้วนี้ได้ใช้นะ ได้ใช้หมอมาแล้ว ดีนะผมไม่ไปซื้อแบบ resale อ่ะ ใบละห้าสิบใบละร้อยนะ ได้มาแล้วครับ สามัญใบแรก ขอชาย ชายจากอนาคต ได้มาไม่ขาย ได้มาใช้นะ ขอสีฟ้าฟ้าไม่เอาสีแดง ครูภาษาไทย สีฟ้าว่ะ พัวทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย ไปต่อเหลือกี่ซองเนี่ยเหลือเยอะ ชิวๆ ขอชายจากอนาคตสักใบนะ สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้ามา มาอีกแล้วการ์ดเวท การ์ดเวท อืม เพื่อลูกค้า ยังไม่ได้ปั๊มทองหรือว่า เอส อาร์ เลยนะ ตอนนี้ ทีนี้ หน้านี้จะประทานกล้าม ตัวเป็นแมลงปอเลื่อยยนต์ ผมหนัก ตอนนี้ ได้ ได้หมอมาแล้วใบเดียวนะ โอเดนย่าก็ยังไม่ได้นะ แบงค์ ปทุมทู ตอนนี้ผมเล่นเด็กนรกได้เลยแบบถ้าซื้อโอเดนย่าแบบนี้นะ ดูทรง ไปกันต่อ ทึบ คอร์ดเก้าในรัฐบาลตัวใหญ่พิเศษ เป็น โอ้ my god เจ้ากล้าดียังไง ผมซื้อมาใบละหกสิบนะ นี้ เปิดได้เองนะโคตรสุด ขอชายจากอนาคตชายจากอนาคตเท่านั้น ที่จะเป็นตัวรอดของเรา มาเป็นนนทกทกทกโอ้แล้วก็ รัฐทุยนางพญานะโอลิวันใส่ได้ใบเดียวนะมากันต่อทุกคนว่าเจ๋งไหมไม่ได้พระอิศวรเลยนะ ผมอยากเล่นเด็กพระอิศวรนะ รัฐทุยพ่อพันธุ์ โอ้โหรัฐทุยสามใบลวดเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อจะหมดแล้วเนี่ย ฮัลโหล ชายจากอนาคต ไว้ผมหน่อย ขอเถอะขอเถอะ โอ้เดนย่ากับตันโซเดียมตอนเนี้ยผมกำลังโดนโซเดียมกินนะ เด็กไม่ชอบแมลงสาบ แย่ของจริง จะหมดแล้วด้วยเด็กไหมคอมเมนต์มาแล้วผมจะไปหามาเปิดเพิ่มอือหือ ตายแล้ว ตายแล้วไม่มี เอส อาร์ สักใบ ถือเป็นหลังน่าจะคุ้มกว่า เป็นริวแล้วก็ มวยทะเล โหเหลือสองซองไม่มี เอส อาร์ สักใบ จะบ้าตาย จะบ้าตาย ปั๊มทองก็ไม่ได้ปั๊มเงินก็ไม่ได้ โรงพยาบาลนะเกิดไม่ได้ฮะโรงพยาบาล แพ็คสุดท้าย โคตรสิ่งอะ ใบสุดท้ายนะ โอ้โหเดนย่า ทักกุจัง ชายไหมชายไหมโอ้โหโล่รั้วของชาติ จบแค่นี้ หมดแล้วนะอยากให้ผมเปิดเพิ่มก็ คอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้า เจอกัน